โรคไตนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่พบยอดผู้ป่วยสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะและหากเป็นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังด้วยแล้วค่ะการรักษาเนี่ยแทบจะต้องใช้เวลาครึ่งหนึ่งของชีวิตอยู่กับโรงพยาบาลเพราะว่าการฟอกไตต้องทำบ่อยและนานค่ะดังนั้นนะคะแพทย์จึงแนะนำว่าควรมีการคัดกรองให้รู้เพื่อรักษาได้ง่ายขึ้นนะคะซึ่งอีกไม่นานนี้โรงพยาบาลสมุทรสาครเราก็จะมีการจัดงานวันไตโลกขึ้นด้วยนะคะในงานค่ะนอกจากจะมีการคัดกรองแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยติดตามได้ในรายงานพิเศษนี้ค่ะจากข้อมูลของโรงพยาบาลสมุทรสาครพบว่ามีผู้ป่วยโรคไตเพิ่มสูงขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีสาเหตุหลักมาจากโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงทางด้านนายแพทย์สุภัสรันสุภพัฒนพงศ์นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลสมุทรสาครให้ข้อมูลถึงสาเหตุของโรคไตไว้อีกว่าอีกหนึ่งปัจจัยก็มาจากการรับประทานยาที่ผิดวิธีด้วยส่วนที่ใครหลายคนเข้าใจว่าการกินเค็มเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคไตแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปการกินเค็มเป็นเพียงปัจจัยเสริมเท่านั้น
เราพบว่าคนไข้โรคไตเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในปัจจุบันทั้งที่ตัวสมุทรสาครเองแล้วก็ระดับประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยคนไข้ของประเทศไทยเราโดยเฉพาะคนที่เป็นไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราคุมเบาหวานได้ไม่ค่อยดีนะครับมีทั้งเรื่องของเบาหวานความดันแล้วก็มีการใช้ยาที่ไม่ถูกต้องด้วยนะครับปีนี้คอนเซ็ปต์เราก็จะมีเรื่องของเน้นเรื่องการใช้ยาเป็นพิเศษด้วยโรคอะไรที่แบบเจอยากๆเนี่ยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรายังไม่เจอเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมาจากสิ่งแวดล้อมพวกสารเคมีในอาหารเป็นหลักครับ
สำหรับอาการของคนที่กำลังจะเป็นโรคไตนั้นหากไม่มาคัดกรองจะสังเกตอาการได้ยากมากอาการจะออกก็ต่อเมื่อเริ่มเข้าสู่ขั้นรุนแรงเช่นตัวเริ่มบวมปัสสาวะกลางดึกบ่อยแม้ไม่ได้ดื่มน้ำ
เอ่อเป็นอะไรที่บอกลำบากมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวไตเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะเริ่มมีอาการชัดเจนให้เรารู้ได้
แล้วอะไรจะบอกได้ว่าเรากำลังจะป่วยรุนแรงแล้วนะ มันจะมีลักษณะอาการไหมคะ
ครับก็เช่นมีอาการบวมนะครับมีอาการบวมตามขาสองข้างนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเรื่องเหนื่อยนะครับหรือว่าคนไข้อยู่ดีๆซึมลงนะครับหรือมีชักเกร็งอันนี้คือเป็นเยอะแล้วแต่ว่าถ้าในประชาชนทั่วไปที่อาจจะสังเกตได้ง่ายๆเช่นอ่ะปัสสาวะมีมีฟองนะครับหรือว่ามีปัสสาวะกลางคืนมากกว่าสองครั้งส่วนใหญ่แล้วถ้ามีอาการมักจะระดับสี่ขึ้นไปเราไตมีทั้งหมดห้าระยะเนี่ยครับปกติระยะที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่ไม่มีอาการเริ่มมีอาการจริงๆเนี่ยจะเริ่มที่สี่นะครับอาจจะเริ่มมีชักเริ่มมีปัสสาวะเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะปัสสาวะ บ่อยขึ้นผิดปกตินะครับประมาณสามครั้งขึ้นไปนะครับ
สำหรับผู้ที่ตรวจพบว่าเป็นโรคไตแล้วเข้าสู่ระบบการรักษา หากยังไม่รุนแรงก็จะใช้วิธีการรับประทานยาควบคุมอาหาร ดูแลสุขภาพ ประคับประคองอาการไม่ให้หนักขึ้น แต่หากเป็นในระยะที่รุนแรงจนต้องฟอกไต นั่นหมายถึงการจะต้องมาพบหมอจะบ่อยขึ้นมาก เพราะในหนึ่งสัปดาห์จะฟอกไตประมาณ สาม วัน วันละประมาณ สี่ ชั่วโมง
จริงๆแล้วไตเนี่ยมันมีสองรูปแบบครับเป็นไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังถ้าเป็นไตวายเฉียบพลันนี้มักจะหายเองประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไตวายเรื้อรังแล้วเนี่ยต้องต้องฟอกตลอดนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนไตได้นะครับเรากำลังพยายามที่จะโปรโมทเรื่องการเปลี่ยนไตเช่นกันครับของศูนย์ของที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเราเราเป็นที่รับบริจาคแต่เรายังไม่สามารถจะมาปลูกถ่ายที่นี่ได้คนไข้โรคไตจำนวนมากเลยนะครับเป็นหลักพันหลักหมื่นเนี่ยตอนนี้ก็คือพยายามที่จะหาไตนะครับมาเปลี่ยนไตกันแต่ว่าคนบริจาคเนี่ยยังถือว่าน้อยมากๆเลยเป็นอันนึงที่เราพยายามโปรโมทมากๆเลยครับว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยได้มาถ้าเป็นถ้าสมมติเป็นญาติญาติพี่น้องกันเนี่ยครับอยากให้บริจาคให้กับคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับถ้าคนทั่วไป ก็เขียนเป็นเหมือนกับว่าอุทิศไตให้ถ้าเกิดยามที่เราเสียชีวิตได้ครับ
แม้ว่าโรคไตเรื้อรังจะรักษาหายได้โดยการเปลี่ยนไต แต่ไตบริจาคก็น้อย และดูว่ายังเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร หากไม่เปลี่ยนก็ต้องเสียสละเวลาเพื่อฟอกไตไปตลอด ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกเช่นกัน ดังนั้นหากใครไม่อยากเป็นโรคไต ก็ควรเข้ารับการคัดกรอง รู้ก่อนก็รักษาง่ายค่ะ
วันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของปีนี้นะครับเป็นวันพฤหัสเนี่ยเราจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครนะครับเข้ามาร่วมงานนะครับงานวันไตโลกที่ ลานข้างตึกทันตกรรมนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งขอเชิญชวนมาจะมีการตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อมีการคัดกรองไตนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับตั้งแต่การบรรยายของแพทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคไตนะครับจะเป็นการบรรยายง่ายๆนะครับไม่ได้เน้นวิชาการที่เยอะอะไรนะครับมีทางทีมเภสัชกรนะครับแล้วก็มีทางแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็แพทย์ทางอื่นๆนะครับที่เป็นส่วนร่วมกันมีทางกายภาพนะครับเข้ามาร่วมของพวกเราด้วยขอเชิญชวนพวกเรามาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับเน้นที่สุดก็คือเป็นกลุ่มที่สูงอายุนะครับสูงอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็กลุ่มที่มีความเสี่ยงโรคเปราะบางนะครับเช่นเบาหวานความดันโรคไขมันคุณเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือถือว่ามีความเสี่ยงที่จะมีโรคมีปัญหาเรื่องไตนะครับก็ขอเชิญชวนเป็นพิเศษเลยครับ